สวัสดีค่ะ แม่เต้
จ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
ย แม่ซื่นค่ะ สวัสดีค่ะย่ามเช้าๆเนาะ
เอาเว้าไปนำกัน
แม่แม่
ค่ะ ได้ข่าวว่าฝันดี
จังว่าฝันดีว่า
มาอุปถากอุปถัมภ์อยู่วัดอยู่ว่าเฮานี่
อันคุณแม่ คุณแม่หยัง แม่
แม่ลำไย
คุณแม่และแม่ยายา
คุณแม่ลำไย
แม่ลำไย
ลำไย
มาจากอุบลเนาะ
จ้า
อืมฝันเห็นยังไงเนี่ยบอกสู่ฟังนะ
ฝันเห็นว่าลูกเพิ่นสิมาหับ
อืม
ฝันเป็นลูกชายสองคน
ค่ะ
ฝันแต่งโตวคือหมอลำนี่ เอ้าสิมาหับแม่คือแต่งโตวคือหมอลำ <laughs> แม่เลยวางสิ
บ่ หมายเบิ่นเพิ่นสิมา
จาก
แสดงความดีใจน้ำเฮางวดนี่บ่สองหาพ่อลงนี่
จังว่าว่านี่ล่ะ
พ่อลงก็แม่คุณนี่ถวายที่ยี่สิบห้าไร่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ตัวนี้แหละตัวสำคัญเนาะ
อาจจะได้เนาะ
บุญหนักสักไงเนาะค่ะ แต่ถวาย
แมน
ยุบมือเดียวนึงก็ได้บุญมหาศาลอันนี้คือเอาโลดพี่น้องเอ้ย
แม่น หึ
เนาะค่ะซายี่สิบห้าไร่เนาะค่ะ
มา ว่าสิมาหับแม่กลับบ้านนี่แหล้วเพิ่นว่า
อืม ค่ะ อืม
อันสองคนผู้ชายเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาคือสิมาหับไว้แท้โอ้ย แม่ก็มาตาโดนแล้วเว้าอัน
อืมคุณแม่เพิ่นมาปฏิบัติธรรมน้ำเฮาเนาะ
อืม แม่น
ค่ะ
เออ
อืมอืม
แม่ก็มาตาโดนแล้ว ก็เลยสิมาหาเพิ่น
เออ เออ
เอา
เอาคือแม่นล่ะ
มาสองคนนี่บ่
อืม
เออก็มาซ้ำนี่ล่ะสองคนบัดแต่งตัวอันคือหมอลำเอาใจกระโจมหัว
อืมเหลื่อมยุบยุบมากพุ่นละติ
แม่นเหลี่ยมยบๆมา
อืม
เอาสิตีเอาเป็นตัวสำรองบ่
ตัวสำรอง
จักแล้ว
ตีเป็นตัวสำรองว่า
มัก
ก็สิสองหาคือเก่าตัวพ่อ
แม่นบ่มาสองคน
แม่น
ก็มาสอง
แม่น
อืมแล้ว
คน
มาสองคน
ก็หัวงาม หัวก็หา
หัวกะหา
มาสอง เนอะหัว
หัวก็
ใช่สอง
หาหัวหก
บัดนี้
คนแล้วก็สองคนแล้วก็หาสอง
บัดนี้
อืม
มันก็แบบว่าเฮาก็เป็นตีสำรองก็เฮาก็เฮาก็ตีบนก็เป็น
อืม ปัจจัยกระโจมหัวเบิดทุกคน
หกสี่สอง
อืม
เนาะ
เพื่อไว้อันบ่
เออใส่สุดเหลื่อมยบยบๆมาแหมว่า
เพื่อไว้แหมเพื่อไว้ หกสี่
อืม
สิมาหับแม่ว่าจัน
สอง
อืม
สิหับแม่เมื่อเพิ่นว่า
ค่ะมันก็บ่แน่เด้เนาะตัวเลขแนวทางนี่มันเข้าได้
แม่น
แม่น
มันก็หลุดได้เนาะ
แต่ว่าลูกอีแหลมนี่ย่างไปนำทางนี่
อืม อืม
ก็จัก
เป็น
เก้าแปดอย่าลืมเด้อเก้าแปด
เฮากะ มันก็สิเข้ากันกับ ที่ยิบหาอะไรอยู่ได้เหรอ
ลูกอีแหลมอี
เออ
เนาะ
น้อยๆ
เนาะแม่นแม่นยิบหาไร
พ่อเนาะ เออ
FC ก็บอกว่ามั่นใจเด้ มั่นใจตัวยิบหาไรนี่แหละเข้าใจว่าอืม
น่ะลง ลูกอีแหลมอีน้อยๆย่างไปนำทางไงเลี่ยม
อืม อืม
ไงเลี่ยมก็อยู่ไกลๆนี่บ่ได้ยินบ่คนบอก
อืม อืม
อย่าลืมเด้อ
อืม
เก้าแปด
อืม
เก้าแปดเพิ่นว่า
โอ้
อีน้อยๆนี่แหมลูกอีแหลมนี่แหม
โอ้แต่แต่ว่างวดนี้แม่นแม่นที่ว่าร้านพ่อเหลิมบ่
บ่
พ่อเหรอ
ไม่เหลือมันเก้าหก
หลานยายเลี่ยม
เก้าหกเออร้านกับร้านร้านพ่อร้านพ่อเหลิมเนาะเก้าหกเด้อ
เว้าเมื่อก่อนนี่แหม เว้าเมื่อก่อนนี่แหม
แต่ว่างวดนี้เพิ่นอยากเก้าหกนี่ถ้ามาเพิ่นอยากได้โทรศัพท์ใหม่เนาะเดี๋ยวสิได้ซื้อเพื่อโทรศัพท์ใหม่ให้เพิ่นนํอยู่
อัน
ไปเบิง
อืมเก้าหก
ปูวังกุดข้องลงถ่ายมันน่ะสามเก้าเกตเด้
ข่าว
สามเก้าเจ็ด
ข่าวโทษทัศน์นั่นอันตัวเฮีย
แม่น มันก็ไกลกันได้เนาะ
อืม
ตัวเงินตัวทองเนี่ยเขาเอิ้นเนาะ
เออตัวเงินตัวทวง
แลนเขาเฮือนเขา
ตัวเงินตัวทอง
อืม
วันนี้ แต่ว่าจุดในตัวอันนั้นบ่มีเลขหยังหรอก แต่ว่าเขาเอาเลขที่บ้าน
ค่ะ
อืม
อืม
สองหกสอง
สอง
เขาเอาเลขที่บ้าน
เลขที่บ้านเขาสองหกสอง
ค่ะสองหกสอง อืม
แม่ซุ่มหานี่ไปบ่เอาเนี่ยไปชาร์จโทรศัพท์ให้มันนอน
สองอืม
ข้าดาอีหยังเกิดมันนี่ช่วงนี้
หัวก็ห้าน <laughs> ห้าได้ห้าฝันดีได้เนาะแม่เนาะเหลื่อมยุบยุบมาซั่นสิบ่เทวดาสิบ่มาโปรดมาผายอยู่บ่เนาะแม่เนาะ
แมน ปวดไฟเฮาตัวเนาะ
อืม
เว้าได้บ่
อืม
ปวดไฟลูกหลานตัว
อืมเนาะ
เอาขึ้นว่านเนาะ
อันสำคัญ
อืม
ฝันว่าไปล่มน้ำ
ที่สุดก็คือเลขนั่งนาเลขปู
อืม
ปิง
บันผู้ข้องนี่
กัดขาอู้ยปิงในมาหลายที่ข้าวออกกำเต็มกำปิงนี่ตัวยังไง
อืม
ปิง อืมก็
นั่นแล้วมันก็
ขึ้นก่อนนี่
เข้ากันบ่บัดนี้
ปิงกัดขา
เอาบอก
อืม
ฮะ
อาจจะเป็นเลขตัวเก่าเหมือนแปดเก้านี่
แปดแปดเก้าหรือหกสี่
เอาหมูแรงบ่ต้องยาวนะ
ถ้าเป็นตัวเก้าเนี่ยมันสิเป็นได้แค่หกสี่สี่หก
แปด
โอ้กะจังว่า
ก็จังหวะกระบแน่
กำ
มาถาม
กำปิง
กำไหม
กำปิง ปิงแปดเด้อแต่เก่าเนาะ
เสียง
แปด
แปดเออฉันเนาะ
แปดอืม
แปดห้า
เออ
กลับกลับกันกันเลยนะ
อ่า
แปดห้าห้าแปดนี่เป็นไปได้
โอ
เอาซ้ำนี่ละสนะ
้ อืม
โอ้ย
แปดห้าห้าแปด
ไปเฮ็ดงาน
อืมแก้วแดงส้มอันนั้นกากากาดำ
มันขึ้นฝันว่าไปเที่ยวพูดก็ยัง
อืม
อัน
ประท่านประเทศพุ่น
อืม
เมื่อคืนนี่
สีเขาก็ สีพร้อมฝนคักนะว่า
อันเจ้าเว้าฝันกว่ากะสิเว้าซะดอก
อืม
แม่ยายพีดก็ที่แหละพากันนอนอยู่กลางเดิน อัน
อืม
อืม
แม่นี่ก็นอนอยู่พุ่นเพิ่นชวนกันไปนอนบาด
ฝนบ่ตกบ่
อืม
เออนอนเลยไปเลยมาเพิ่นพากันหลับบาดนี้ก็อยู่พี่
เออเออ
ค่ะ
เดี๋ยวตุลาเพิ่นกับเมียเพิ่นกวนกอกๆกัน
อ่ะ
บาดนี้
อ่ะ
ของย่านเด้อเสี้ยน
ละ
บาดนี้เพิ่นก็เลยเข้ามา
นอนเล่นอยู่
อ่ะ
เข้ามาแล้วแม่แม่พีดก็เลย เป็นบ้านเว้าฝัน
อืม
บ้านบ้านเพิ่นว่า
เออ
อืม
อีบ้านเด้อมึงมาทางพี่เด้อเพิ่นว่า
เออ
อืม
เป็นเสียงแม่ยายแก้มเมืองจง
อืม
พูดเพิ่นมา
เอื้อยกับน้องเพิ่นน่ะ
เพิ่นมาเฝ้าลูกเฝ้าหลานบัด
เออเพิ่นมาเฝ้าลูกเพิ่น
หลานเพิ่นก็เลยฝัน ว่าแม่ขาวหลายหลายเสียงนี่เพิ่นมาสวดมนต์มัน
อืม
เสียงหัวแหนแหนอยู่ทางนั้นว่าซั่นเมื่อคืนนี่นะ
โอ
อืม
ข้อยก็เลยโอ๊ยเสียงหัวนั้นอีแม่มื้อมื้อแรกนี่อันเอาอัน
้
แต่ว่า
เว้ย
มันยังแม่
แม่นหยังอะ
อันนี้มาหมุนใส่อันนี้ว่ามันหยังนี่ลูกแก้วเบิ่งดูนี่
ใส่เอา
อ้าวคือดี
นี่เด้
ใส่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 เอา
แท้ เฮ้ย
ใส่ใส่
คนกิ้งตั้งนี่เด้
อืมมาหมุนยดยดอยู่โอ
นี่หมุนอ้ยู่อันนิ้วก้อยนี่
อ
อืม
เอื
ม
อืม
เอาเอาเอาพี่
อ
เอามันอยู่เทิงคุณบอก
น้องบ้านเนี่ยเอา นี่ละ
ป้าเขานี่
โอ้เหลื่อมยุบยุบอยู่ได้ละแม่
ใส่ห้องห้องอยู่นี่เด้
อืม ใส่ห้องห้องอยู่นี่ อืมสั่นตัวสั่นตัวตัว
คนอยู่หมอง
เนาะ
คนมีบุญตัวนี้
คนมีบุญตัวน่ะ
นั่งอยู่ซื่อๆกับนกลูกแก้วมาหม่นบ่นี่
นั่งซื่อๆกับมาหมอนคน
อืม
อืม
ใส่ละ
ถ้าอยู่คน
หมุนอยู่
นี่
ว่าจะบอกจะบอก
มือ
ตื้อ
เนาะ
อย่าบอก
อย่าว่า
อืม
ไปตัวติ
หมุนอยู่มือ
เออ
เออ
เออเออเออ
เพราะว่าไปทั่วทีแล้วผู้นั้นแก้ความฝัน
ตื่นเบิดเดี๋ยวมาผัดเป็นเหลี่ยมของม่องอยู่
กำลังแก่ความฝันอยู่
เออ
ผู้นั้นแก้ความฝัน
เออ เพิ่นน่ะกำลังแก้ความฝัน
แก่ความฝันชื่อดอก
แมน
หอยกลมความล้อมมึงสิสิบ่สูนมาซะบ่เหรอ
แม่
ว้าย
ตัวแม่ตัว
นี่เด้
เอ้ยตอนนึงก็ฝันว่าไปพัดฟ้อนนั่นเด้
เนาะโอ้ งามงามแม่งามงาม
ฟ้อนตีวงกลม
ใส่ห้อง
โอ้
คนหลายๆน่ะ
ห้องๆเนาะ
เออเหลือมมองมองอยู่เบิ่งใส่ไฟใส่ไฟ
ตัวนี้มามันบ่เอาบ่อยากตีวงกลม
หมุนอยู่มือ
โอ้หมุนหยุดหยุดอยู่เนาะแม่เนาะ
ฟ้อน
ว่าแม่นแม่งอีหยังมาไตมาหมุนก็เลยเดี๋ยวเบิ่งผัน
อืม
มันบ่ฮู้ล่ะแม่
แม่นลูกแก้ว
อืมอืมอืม
เพราะว่า ตาพัดเฮาเฮ็ดพาเนาะพานี่
เอานี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
อยาก
เนาะค่ะ
อืม
มามาเด้บ่ใครมา
โอ้ ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณ
เพิ่นเกิดอิทธิฤทธิ์ขึ้นเลย
แม่นเพิ่นมามาบวชมา
อืมอืม
ลูกแก้วอยู่นี่บ่เคยมีก็มีเมื่อคืนนี่เสียงลูกแก้วตกอยู่แต่ว่าหั้นบ่ได้ไปหา
กรุงเทพ
เออ
เบิ่ง
โอ้เสียงลูกแก้วตกมันบ่แม่
โอ้โชคโชค
บ่ใครบ่ใครลงเด้บ่ใครมา
เสียงลูกแก้วตกหลาย
อืมอืมอืม
เมื่อคืนนี่นะ
ไปหาแม่
แต่เขานั่นบ่เชื่อเนาะ
เอาผู้ใดอันนี่ละสาย
ไอ้ไอ้จานแดงบ่เชื่อ
ผู้ใดมีบุญ
ปฏิบัติอ่ะถ้าปฏิบัติของแท้นี่ก็ลองมาเนาะแม่เนาะ
โตเสนาเพิ่นบ่เชื่อนะ เพิ่นว่าโอ้ยบ่ได้มาหวานหลาย
จ้า
ปฏิบัติ
เขาเก็บไปหลายอยู่
โอ
ค่ะ
มาหยุด
้ยขันลูกแก้วล้นอีหลีไก่ผู้ขาเห็นในเด้อส
อืม
ไปหาเบิ่งแม่
าธุ
แม่นั่นเราได้เรื่อยดิ
ให้ผู้ขาเห็นในเด้
ได้หลายแล้วดิ
อ
อืม
อืมเบิ่งดูนี่
อืม
คนบ่เชื่อเด้ลางเที่ยเขา
บ่
อืม
นี่
เลวผู้ลังคนก็ว่าเฮาเว้าหลายผู้แล้ว
อืม
เว้า
บ่เสีย
บ่นี่
หลาย
เด้อผู้ลังคน
เห็น
อืม
อันยศหยังสิแม่เป็นยศยศเอ้า
อืม
แม่นอีหยังว่าแม่นอันขี้เกียม
ตื่น
มันเคยมาอันแลนมาหาเฮานี่
อ่า อ่า ตกใจเบิดตีเหลือมมองมอง
ตกใจ
เออ
เดี๋ยวลงไปผันแม่นลูกแก้ว
เอาซ้ำอยู่นี่ก็เคยได้เที่ยแม่บ่เคย
อ่า
อืม
ได้บ่
อืม
เคยได้เด้แม่เอ้ย
ได้จักเที่ย
อืม
เจ้าได้บ่น่ะลง
บ่เคยได้จักเที่ย
นี่ฮะเฮาก็เกิดมือมือเพิ่นสร้างพระนี่ล่ะ
อืมข้อยก็บ่ได้ มีแต่หมู่เพิ่นเอาให้
โอ
นี่ เกิดลูกแก้ว
้ค่ะ
ข่อยมี
หา
ขึ้น
แต่หมู่
เบิ่งกัน
จ้า
เพิ่นเอาให้
ถามว่าเห็นบ่บ่เห็น
ว่ามันโลนหลายมาหา
อืม
อืม
เบิ่งก่อน
อืม
ล่นอยู่หม่องใดแน่ล่ะ
อันเสียงตกปักปักอยู่ขี้ดินเนี่ย
จับโลก ปักปักเลาะแถวนี้
โอ้เฮงไดสิได้ปะ
อืม อืม เอาไปหา
แม่น
สาธุเด้อ
ไปหา ลองไปสอบมึงดูแม่ เอาเอาแก้ความฝันท่านได้แล้วเด้อบัดนี้
ให้เห็นแน่เด้อเอาแก้ความฝันดู
กำลังเว้าความฝันสู่กัน
แก้ไป
อันแม่แม่แม่พี่เพิ่นนอนอยู่นี่เพิ่นฝัน
ฟัง อืม
เพิ่นจักเพิ่นฝันอีหยังเพิ่นฝันว่า อันแม่อัน
ในบ้านก็ไม่แก้นล่ะ
แม่ยายว่านมาบ่ซั่นดอกว่าน
เอ้ยก็น้องเพิ่นน่ะล่ะ
แม่เพิ่น
ว่านเอิ้นน่ะ
แม่เพิ่น
โอ
กั้บแม่ป้า
เสียงเอิ้น
คุณแม่
แม่อีแมนล่ะ
อืมตอนนี้เพิ่นยังอยู่น้ำเฮาบ่
เพิ่นตายแล้ว
บ่แล้วตายแล้ว
โอ้
เพิ่
เพิ่น
อยู่เทิงสวรรค์เบิ
นเป็นอันมา
ตายเบิดแล้ว
ดแล้วเนาะเออ
อันแม่ยายว่านก็ไปแล้วแม่ยายแกนก็ไปแล้วเพิ่นเลยเอิ้นว่าว่านว่านมาทางพี่
อืม ค่ะ
เอาสิไปทางใดล่ะ
อืม
ผู้บ้านหูจักทางไปพี่พี่พี่ลูกหลานอยู่ทางพี่มาอยู่เป็นหมู่เขาทางพี่เพิ่นว่านะ
อืม อืมค่ะ
หังแม่นหังแม่นเสียงเว้า
อืม
ปากออกมาเลยแล้วเว้าออกมาเลยเมื่อคืนนี่นะ
ค่ะ อืม
ลูกหลานเพิ่นก็เลยได้ยินเสียงคนหัวอยู่ทางนั้นเสียงหัวน่ะเสียงหัวคนคักๆมันว่าน่ะ
อืม หัวนี่เพิ่นดีใจบ่แม่หรือจั่งใด
สิบ่ดีใจน่ะบ่หัวล่ะตบมือพร้อมว่าซั่น
อืม
หัวตบมือพร้อมเพิ่นว่าน่ะ
ค่ะ เพิ่นมาดีใจน้ำลูกน้ำหลาน
หาตาบ่มา
อืม
ว่าได้มอบที่เป็นวัดเป็นว่าบ่เนาะพ่อเนาะ
เพิ่นมา แสดงความดีใจนำ
อืม
เสียงเอิ้นกันอยู่พุ่นน่ะ
แม่ยายว่านเย่ ที่แม่แม่ยายแก่นแม่ยายแก่นเป็นแม่แม่ยายเตย
อืม
บัดนี้มีนางมาในลูกแม่ยายเป็นพีชนี่เป็นน้องสามีเตย
ค่ะ
เป็นหลานมีเตยเลยมาเลยมาบวช
ค่ะ
เป็นน้องสาวพุ่น
ค่ะค่ะ ผู้คนมาบวชอยู่นี่เนาะ
แม่น
ขนาดอยู่เยอรมันผู้ใดคือจะได้จังอยากมาบวช
มันจะไปบวชมันสิไปเยอรมันบ่นี่ซิกน่ะมื้ออื่น
อืม
วันที่ยี่สิบเก้านี่ก็ไปแล้ว
ฮื้อสิไปเยอรมันบ่นี่
อืมอืม
วันที่ยิบเก่าไปเยอรมัน
อืมอืม
ว่าได้ว่าอย่างข้างบนเนี่ยแต่ดีแต่สารเคยอยู่นี่เนาะ
จ้าโอ้
คนเคยอยู่นี่เนาะ
บินมาจากเยอรมันมาบวช
อืม อืม
ได้ยินข่าวกับบินมา
โอ้เพิ่นก็ได้ยินข่าว
เบิงเบิงส่อง YouTube แม่พ่อนี่ล่ะ
โอ้ สาธุขอบคุณเด้อ FC ทางเยอรมัน
แล้วอย่ามาบวชอยู่นี่
ก็ได้หูจักกสิมาเฮ็ดมาสร้างนำ
ก็ได้อืม ค่ะ โอ้สาธุ
มารวมบุญนำ
สาธุ แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้เลยนี่พ่อเบิ่งอยู่เยอรมันมาฮอดพี่เลย <laughs> แฟนพันธุ์แท้
คนคนลูกแม่ก็อยู่นี่อยู่บ้านนี่นะ
เบิ่ง อืม ค่ะอืมพอดีเข้าซ่องไปพอดีเห็นพอดี
ของ เออ ก็เลยคนที่เกิดอยู่ที่อยู่นี่ล่ะ ไปเกิด
ค่ะ ค่ะ
บัดแต่ว่าไปผัวอยู่บนบ่นี่มัน
โอ้ ค่ะ
เก็บมาละ
นี่ดีมาแล้วเนี่ยกำลังมา
ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ
นี่นางนี่ก็เลยเดี๋ยวมาบวชที่นี่ก็เลย
โอ้ ก็จะ ค่ะ
พระยราชแห่งเป็นนั่นจำอยู่นี่
โอ้ อืม
กันซุ่มอยู่นี่นี่มีแต่แต่
อืม เอาใส่แม่ยกให้เบิ่งได้หมุนหยดหยดเนาะ ค่ะเอาจังไดแอดก็ขอขอบคุณแม่คุณหลาย
ขนาด วัดป่าอยู่พุ่นก็ยังบ่ยังอยากมาบวชอยู่
ๆเด้อค่ะ
นี่เด
ที่
อืม
หมุนมือขึ้นมานี่
อืม ค่ะ นี่แหละปาฏิหาริย์มีจริงเนาะแม่เนาะค่ะ
บ่เห็นจักลูก
อ้าวขอบคุณแม่คุณหลาย
บ่เห็นจักลูก
ๆค่ะ ที่
ค่ะ
ให้เบิ่งให้เว้าสู่ลูกสู่หลานฟังเนาะค่ะ สาธุขอบคุณค่ะแม่คุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะสวัสดีค่ะสาธ
ขอบคุณค่ะ
ุ